โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนะ Use headphone โอเค ใส่ บอกว่าให้ใส่หูฟังนะครับ โอเค เราอยู่กับเกม เอ่อ เกมอะไรวะ The Silent Age นะครับ เป็นเกมที่เพิ่งเปิดตัวมาพอสมควรอยู่นะครับ ก็จะมี episode ให้เลือกเล่นนะครับ แบบฟรีกับแบบ Unlock นะครับ ซึ่งเราจะเล่นแบบฟรีครับ เพราะว่าแบบ Unlock เราไม่มีตังค์นะครับ The Silent Age นะครับ episode หนึ่ง episode แรกนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ อ๋อ ซึ่งเออผมก็เล่นไปแป๊บหนึ่งนะครับ ซึ่งมันก็ยากนะครับ โอเค The Present เราเริ่มเอ่อ chapter หนึ่งกันก่อนนะครับ คุณต้องการที่จะเริ่มเล่นใหม่เหรอ เริ่มเล่นใหม่สิครับ ผมยังไม่ได้ cast ดิเออ ปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้านะครับ หรือเรียกง่ายๆว่าหนึ่งเก้าหกห้านะครับ เพราะว่าคนไทยขี้เกียจเรียกชื่อเต็มนะครับ มีภารโรงคนหนึ่งนะครับ โอ้เสียงเพลงมาแล้ว หนึ่งเก้าหกแปด ก็มีนายทหารเต็มไปหมดเลยนะครับนะ ก็มีชุดทั้งเอ่อไอ้ดำไอ้ขาวนะครับ ยืน ยืนทำไมไม่รู้นะครับ ถือปืนนะครับ ทางจะออกไปรบนะครับ ปีหนึ่งเก้าหกเก้านะครับ คงจะรู้นะครับหนึ่งเก้าหกเก้า ก็มีผู้ชายใส่ชุดเอ่อแจ็คเก็ตคนหนึ่งนะครับ ถือป้าย Buffet all you can eat อ๋อ Buffet นะครับ ถือป้าย ซึ่งเออเท่นะครับผมว่าเท่นะครับ ทั้งทรงผมทั้งชุดเนี่ยก็เท่ดี อ้าว โถก็คิดว่าเท่นะครับ กลายมาเป็นเออ ภารโรงโอ้ เซ็งเลย เสียงเพลงนี่โอ้เร้าใจจริงๆ ปีหนึ่งเก้าเจ็ดสองนะครับ ก็คงรู้นะครับหนึ่งเก้าเจ็ดสองผมไม่ต้องไม่ต้องอ่านให้ฟังก็ได้นะครับ โอเค chapter one the past นะครับ อ๋อ เล่นอย่างนี้ ก็มันก็จะมีช่วงที่เออมีพูดคุยอะไรอย่างนี้บ้างนะครับ ซึ่งผมก็อาจจะแปลให้ได้เป็นแค่บางคำนะครับ เพราะว่ายังไม่เก่งภาษาอังกฤษสักเท่าไหร่นะครับ อ๋อ ตรงนี้ก็มีลิฟต์นะครับ ก็ก็ลิฟต์ครับ ใช่ครับ ลิฟต์ Walk to red card is a red card access card lender อ๋อ ก็คือต้องใช้การ์ดนะครับ สีแดง ใช่ไหม โอเค การ์ดสีแดง กดวิ่งได้นะครับ นะ อันนี้อะไรนี่ Walk to note there are sticky note now the door is อะไรอะไรวะ อะไร door door walk to door ก็คือเดินไปที่ door นะครับ นี่คือเข้าไปใน door นะครับ ทำไมมันมืดอย่างนี้ คงจะไม่มีตัวอะไรนะครับ No light เสีย โอ้ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีแชร์ไม่ใช่แชร์ดินี่ it อันนี้ เอ่อ อะไรสักอย่าง No light I shall change the bulb อ๋อ เขาต้องบอก เขาบอกว่าต้องใช้เปลี่ยนหลอดไฟนะครับ ถึงจะใช้ได้ หลอดไฟมันเสีย ต้องไปหาหลอดไฟมา เออ ก็นี่ไม่ใช่เหรอวะ หลอดไฟ อ๋อ ก็เอามาใส่นะครับ อ้าว ทำไมใช้ไม่ได้วะ อ๋อ โอเค เราต้องกดที่ไอเทมที่เรามีนะครับ กดที่ตรงนี้นะครับ ตรงที่เราต้องการใส่หรือใช้นะครับ โอ้ นี่มันใช้ได้เลย อ่า กดเปิด อ้าว โอ้ แสงสว่าง อ๋อ แล้วเก็บอะไรมัน เยโด blue card แต่เราต้องใช้ red card ไม่ใช่เหรอวะ อะไรที่มันเอ่อเก็บได้มันก็เก็บได้นะครับ อะไรที่มันเก็บไม่ได้มันก็เก็บไม่ได้นะครับ Coffee table ก็เออไงโต๊ะเอ้ย ถุงมือ Rubber glove นะครับ ก็อะไรนี่ It's my award I got it เราเราไม่แปลดีกว่านะครับ เพราะว่าแปลแปลก็แปลไม่รู้เรื่องนะครับ Walk to highway door เดินไปที่ทางเดินนะครับ ทางเดินนอกประตู อ๋อ นี่ไง blue ใช้การ์ดสี blue นะครับ สีฟ้าครับ สีฟ้า โอ้เยโด โอเค ก็เข้าไปเลยนะครับ เสียวเสียงพัดลมวะ อะไรนี่ Action โอ้ปลาช่อนหรือไงวะ อ้าวคุณนาย เออ คุณนายครับ อย่าสูบบุหรี่ในที่นี้นะครับ เพราะมันทำให้เออ มีควันบุหรี่เต็มไปหมดเลย ไม่ใช่นะครับ หืโอ้ There you are, sweetie. My <coughs> Hell is expecting you. Just walk right in. เออ ทำไมเสียงคุณนายถึงเป็นอย่างนี้ล่ะครับ กูไม่รู้เหมือนกันนะ What the matter, Sugar? อ๋อ น้ำตาลนะครับ sugar น้ำตาล Cat แมว ใช่เปล่าวะ ในที่นี้หมายถึงอะไรก็ไม่รู้นะแต่แปลว่าแมวไว้ก่อน Cat got you เอ่อ อะไรสักอย่าง บุหรี่ที่มึงเอาไปทิ้งไม่ได้วะเนี่ย โอ้ อย่าลุกอะไรสักอย่าง มองเท้าตัวเอง ลงไปเราไม่ยุ่งคุณนายดีกว่านะ โอ้แล้วก็เข้าไปในประตูนี้งั้นก่อนนะครับนะ เข้าไปดีวะ อ๋อมีนาฬิกากิ๊กกอกนะครับ เสียวเสียงนาฬิกาว่ะมัน ตื่นเต้นเร้าใจ โอเค What the อันนี้ใครวะนี่ เอ่อ the all president Honest Rich Honest Rich Richard อ๋อ Honest Richard นะครับ the president แปลว่า ประธานาธิบดีนะครับ แล้วก็เขาชื่อ เออชื่ออะไรวะ ฮอ ฮอนิสใช่ป่าวะฮอนิสริชาร์ดนะครับ ชื่อฮอนิริชาร์ดนะครับ ใครวะนี่ ริชาร์ดเหรอ มิสเตอร์มิสเตอร์หิวนะครับ อ้วนก็อ้วนยังจะหิวอีก อ๋อเจปเปอร์เจสเปอร์ อ๋อ คือผมชื่อเจสเปอร์ใช่ไหมนี่ It is Joseph คืออะไรวะ Of Scout Joseph เอ้า ทีนี้เรียกกูว่าโจเซฟ ใช่วะ ไม่ใช่โจเจสโจเซฟดิ How long is it that you have been with the company, Joseph? ตกลงกูชื่ออะไรวะนี่ About two years sir. อ๋อมันคงถามว่าเอออะไรนานสักเท่าไหร่นะครับ มันบอกว่า สองปีครับ อ๋อสองปีครับ ใช่ครับสองปีครับ อ๋ออ๋ออ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่แล้วครับ Yes, then by now you must know that เอออะไรก็ไม่รู้นะครับ Nothing nothing oh no ใช่บอกว่า security might just be what to most people Jasper โอ้ แล้วก็ข้ามข้ามข้ามไปนะครับ เพราะว่าเราแปลไม่ถูกเลยสักอันนะครับ เฮ้ยเชียโด การ์ดแดงเว้ย ขอบคุณเว้ย ขอบคุณอ้ออ่ะต้องมาคุยอีกโอ้ อันนี้อะไรนี่ Red phone ถุงมือนี่ยังไม่ได้ใช้เลยนะนี่ เอาเป็นว่าเราไปเปิดประตูที่ต้องใช้ red card กันดีกว่านะครับ Walk to door นะครับ เดินไปที่ door ใช่ป่าวะ เดินไปที่ประตูนะครับ Walk to pen ไม่เอาไม่ต้นไม้อะไรไม่เอา ก็แล้วก็ run boy run ไปเลยนะครับ run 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 นะครับ โอเค นี่แหละ การ์ดอ๋อ เราต้องใช้ item นะครับ กดที่ item กดที่ตรงนี้ เชโดเปิดแล้วเว้ย โอเค กดเข้าไปเลยนะครับ เยโดลิฟเว้ยเฮดมีถุงนะครับ ถุงใส่กระสอบอะไรสักอย่าง แคปแล้วข้างบนนั้นทำไมมันว่างวะ อะไร มันเปิดอยู่นะครับ เอ้ย นี่มันรอยเลือด เชี่ยอะไรวะ เชี่ยอะไรวะ อย่าไปใส่ใจนะครับ คงจะเป็นแค่รอยเลือด นะครับ ใครมันมาเออถุยน้ำลายไว้ก็ไม่รู้นะครับ เราอยู่กับห้องสีแดงนะครับ ประตูสีแดงก็ห้องสีแดงนะครับ กดได้ไหม เฮ้ย อะไร remind me that พ่อง นี่กูกดปุ่มเดียวมึงด่ากูว่าพ่องเลยเหรอ พ่อง machine พ่อง machine นี่กูกดมึงแค่ปุ่มเดียวนี่มึง โอ้โห พ่อง machine กูเสียใจนะนี่ มันใหญ่มาก อะไรใหญ่ครับ พ่องผมเหรอ ถ้าของพ่องพ่องผมนี่เออใช้ปานกลางนะครับ ไม่ถึงใหญ่ๆ ไม่ใช่ละ Walk to door ต้องใช้กุญแจ เราไม่มีกุญแจ เออ ทางตันครับ แล้วก็เสียนะครับ ก็ ก็กดสิครับ อู้ช็อต I am not much energy คืออะไรวะ โอ้ยเชี่ยมันช็อตกู อุ้ยเชี่ยไฟดูด อ๋อ ถุงมือ แล้วถุงมือมีไม่ใช้วะ นี่โคตรโหดอะครับ ซ่อมได้ ดูดิดูดูโอเค เข้าไปเลย เดินเข้าไปใน door ภายใน door เออจะรอยเลือด แล้วไปกดอะไรของเขานี่ Do not touch everything มันบอกไม่ให้จับ โอ้ นั่นมันรอยเลือดใครวะ อ่า ชุดสูทนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ ได้ผ้านะครับ กดอะไรมัน ตรงนี้เลย อะไรวะ หรือว่ามันต้องให้เราเข้าไปในประตูนี้ ติด Far out two people เอ่อ key อะไรวะ อ๋อ right button door left right นะครับ อ๋อ หรือว่าต้องกดสองปุ่มพร้อมกัน มันจะกดยังไงวะ สงสัยรอยเลือดวะ หรือว่าต้อง ใช่ไหม อ่ะ นั่นไง ให้เช็ดนะครับ เปิดประตูยังไงวะ แล้วมันหยิบอะไรของตัวเองเนี่ย ก็เราก็ต้องไปหาอะไรนะครับ ที่มันสามารถเปิดได้สองคนนะครับ เจอรอยเลือดอีกแล้ว อ๋อ อันนี้ก็ต้องใช้กุญแจใช่ไหม เราก็ต้อง เออ ขึ้นไปชั้นบนนะครับ อะไร มันจะเกี่ยวกับปุ่มนี้เปล่าวะ นะ พออย่างนี้แล้ว ไม่ ไม่ยุ่งแล้ว โอ้ เฮ้ย เอะอะก็พ่อง โอ้ย อะไรก็พ่อง มันเช็ดได้ปะวะรอยเลือดนี่ เช็ดไม่ได้นะครับ อืม nice one two กดปุ่ม ติ๊ด เออ ออกไปเลย เนี่ย โอเคนะ วิ่งไป ในห้องนี้มันเกี่ยวปะวะ walk to note แล้วก็ไม่รู้ แฟง อะไรสักอย่าง แฟงนะครับ ก็ห้องเดิม คงไม่มีอะไรหรอมั้ง โอเค อันนี้ก็ ก็เข้าไปได้นะครับ เพราะเราใช้ เอ่อ บัตรสีน้ำเงินนะครับ เข้ามาได้ เอ๊ะ หรือว่าเราต้องเอาไป เอาป้าไปเปิดวะ คงไม่เกี่ยวนะครับ อืม กาลิตี้ กูลิตี้ อะไรของมันวะ มันจะ เอ่อ อืม เอ่อ I something bed เตียง หรือว่ามันจะพาขึ้นเตียง ผมว่าไม่ใช่นะครับ I'm not เหม็น เหม็น เหม็นอะไรอ่ะ ทุย Good Heaven ซูกะ นี่แอะอะก็ซูก้านะ ไม่ไม่ it สัตว์ ไอ้ซิงนะครับ We keep อะไรสักอย่าง ไม่ เอ้ย แต่ เออ ฉันไม่มี เออ วันโฮ คือใครวะ อ๋อ หรือว่ามันมาชวนไอ้นี่ให้เข้าไปเหอะ ช่วยกันเปิดนะ No need ไอ้ คงจะไม่พูดกันดีที่สุดแล้วนะครับ เอาเยสให้ผ้าพันแผลมันทำไมวะ หรือว่าเราต้องเจอกับอะไรบางอย่าง แต่ น่าเอาลั่นอลอง A little scam อะไรของมันวะ ไอ้ป้าเลิกสูบบุหรี่ได้แล้ว โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวไฟไหม้ เออ ออฟฟิศ ต้นไม้เขาตายหมด โอ้ เราก็ลองคุยไปกับลองไปคุยกับไอ้นี่ดีกว่า เออ ล็อก I have talk อ๋อ มันคุยกับใครสักคนนะครับ ให้ผ้าพันแผลมันทำไมวะ ให้ไปเช็ดกองเลือดป่ะ ไม่เกี่ยวนะ อืม ไปต่อ อ๋อ รู้แล้ว นี่โง่ตั้งนาน มันให้เอาผ้าพันแผลไปปิดประตูหรือเปล่าครับ ปุ่มประตูนะครับ แล้วอีก คือเรากดประตูนี้แล้วก็ให้ผ้าพันแผลไปปิดอีกประตูหนึ่ง จะใช่เหรอวะ ก็เราต้องลองดูนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเป็นไปได้หมดนะครับ แล้วเราก็ยังสงสัยกับเออไอช่องแอร์นี่นะครับ อ่ะ เปิดละ เออกดที่ door button เออ ปุ่ม door นะครับ โอเค ออกไปเลย ผมจะไม่กดปุ่มนี้อีกแล้วนะครับ เพราะแน่นอนว่ามันจะด่าเราว่าพ่องนะครับ ก็เราก็จะไม่กดนะครับ อันนี้ก็ โอเค ล็อกเช่นเคย อย่าลืมนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเป็นไปได้นะครับ เราต้องลองดูนะครับ กดปุ่มนี้อีกทีดิ กด Do not shut everything อย่ากดนะไอ้สัส ก็ไม่เกี่ยวนะครับ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องใช้ต้องใช้ เยโตใช้ด้วย โอ้โห แล้วเราก็กดปุ่มนี้ โอ้หยิบกองเลือด โอ้ นี่เป็นไปตามคาดนะครับ ก็เข้าไปเลย เดินไปที่โด อ่า แล้วก็ ลุง ลุงเป็นอะไรไหม เออ แมน Mister are you alright you are bleeding เฮ้ยนี่คุณ คุณกำลังเลือดออกนะ เอ่อ ให้ผมช่วยคุณไหม ไม่ กูอยากตาย ไม่ใช่นะครับ Do not do not get anyone do not do not get anyone are you alone อ่ะไม่ใช่ ไม่ใช่ I am not sure ผมไม่คิดว่ามันจะใช่นะครับ ก็ก็ผมคิดว่านี่ที่ผมแปลทั้งหมดนี่มันก็ก็ไม่ใช่ไม่ถูกไม่ถูกเสมอไปนะครับ I ask you a question Are you alone Yes yes I can down อะไรวะ My life เขา I'm short short อะไรวะ อะไรอ่ะอะไรวะ Shut up หุบปากไปซะ โอ้บอกอยู่หุบปากจะช่วยมึงไหมนี่ Mister you are อะไรนี่ of we do you see lost a lot บัตรเลือดไหมเออเกลือ I have bread this of the we lost the for the better part of my life. My life นี่แปลว่าชีวิตของฉันนะครับ And uh, I damn it damn it oh it's not because เอานี่ไป เชี่ยอะไรวะ มันคืออ่า portable inter อะไรสักอย่างนะครับ จุด It's a god name time machine โอเค for อะไรสักอย่าง Mister Between เอ่อ อะไรอยู่ระหว่างเลือด the blood the blood and this space talk space เหรอวะ Just take the damn it device and find me you find me you now go ไปเลยคือคือมามิสเตอร์ เออจะบอกนะว่า oh no he dead what the ช่วยด้วย ช่วยด้วย ไอ้เหี้ยนี่ตายแล้ว ยกมือขึ้น ยกมือขึ้น นี่มึงคิดว่ากูเป็นคนฆ่าไอ้แก่นั่นเหรอ ไหนฟังฉันก่อนนะ เออฉันต้องการความช่วยเหลือนะครับเลยซีไล่มึงไม่เชื่อกูอีกแล้วเนี่ย Keep your hand เอามือของนาย เออเอามือของนายนะ We hand the see the Pam the again the wall space you เล็กเอามือของนายไว้ที่ขาเหรอวะ The police are on their way ตำรวจอยู่ที่เออ way อ้าว โอ้โหชิบหายละ ไม่น่าไปเจอไอ้แก่เลย โถ่เอ้ยอ๋อ ก็โอเคครับนะ ก็จบ chapter แรกกันไปแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ ดูคลิปนี้เสร็จแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และอย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ บายครับ